เป็นผักที่ชอบ จุนจานเรื่องชาวบ้านครับสาระแหน่
สาระแหน่
อ๋อสาระแหน่นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมา3ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวพอมันโตแล้วเดี๋ยวค่อย เอากิ่งปัก สวัสดีครับ พบกับผมเปิร์ด PRO คนดีคนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาปลูกต้น เป็นผักที่ชอบ จุนจานเรื่องชาวบ้านครับสาระแหน่
สาระแหน่
อ๋อสาระแหน่นะครับ ก็เป็น เปปเปอร์มินต์ชนิดหนึ่งนะครับ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะปลูกก็ไปฟังประโยชน์ดีๆกันก่อน ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่โมอีกครั้งในช่วงสาระน่ารู้ วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับสะระแหน่นะคะสำหรับสะระแหน่เป็นสมุนไพรที่มีใบขนาดเล็กและกลิ่นหอมแรง มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปยุโรปตอนใต้นะคะ เป็นพืชที่จัดอยู่ในตระกูลเดียวกับใบมิ้นท์ที่เราเห็นกันบ่อยๆเลย ส่วนใหญ่ก็จะนำมาตกแต่งอาหารเครื่องดื่มหรือกินกับแกล้มกับเมนูของคาวนะคะ ใบสะระแหน่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ ประโยชน์ของมันก็มากมายเลยทีเดียว สามารถช่วยขับลม ช่วยย่อยอาหาร บรรเทาอาการลำไส้แปรปรวน แก้ปวดหัว แก้คลื่นไส้ ฆ่าเชื้อในช่องปาก แก้ปวดฟัน ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะนำมาสกัดเป็นยาสีฟันนะคะ บรรเทาอาการหวัด คัดจมูก แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย โดยการนำมาตำแล้วก็เอามาทาในบริเวณที่ถูกกัดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถช่วยแก้คันได้อีกด้วย ใบสะแหน่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็จะนำมาตกแต่งอาหารหรือเครื่องดื่มเพื่อเพิ่มความน่ารับประทานมากขึ้น นอกจากนี้ยังนำมาสกัดเป็นน้ำมันระเหย หรือนำไปสกัดเป็นชาให้เราได้ดื่มกันนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ครับ ประโยชน์ก็ เยอะแยะเช่นเคยครับ ผักมีประโยชน์ทั้งนั้น ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลย อันนี้ผมก็ซื้อมา3ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวพอมันโตแล้วเดี๋ยวค่อย เอากิ่งปัก แปลงนี้ตั้งใจว่าจะเป็น พืชที่กินใบกินใบกินยอดอย่างนี้ทั้งหมดเลยครับ โอเคครับ อันนี้แม่โมช่วยขุดหลุมไว้ให้แล้วครับ อันนี้ก็ เขาเอาไปกินกับลาบกันนะครับที่นิยม ช่วยให้กินปากสดชื่นใช่ไหมแม่โม เวลาพ่อปื๊ดกินนี่ก็แม่โมก็จะชอบพูดอีกสิคะ
โมไหนอะ
ฮะ
โมไหนบอกอะ
<laughs> โอเคครับเรียบร้อยปลูกไป3ต้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ